และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine Studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ นางเงือก ถ้าหากพูดถึงตำนานต่างๆ ที่เราเคยได้ยินกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ ก็คงจะเป็นวรรณคดีของสุนทรภู่หรือเรื่องพระอภัยมณีกันใช่ไหมครับ โดยลักษณะของนางเงือกที่ท่านผู้ชมมักเจอกันบ่อยๆ ตามหนังสือหรือเรื่องเล่าต่างๆ มักจะมีรูปร่างลักษณะเป็นครึ่งคน ครึ่งปลา และจะอาศัยอยู่ใต้น้ำลึก และณปัจจุบันนี้นะครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้ทำการสร้างรูปปั้นนางเงือกตามจังหวัดต่างๆ อย่างเช่น จังหวัดสงขลา เขาก็ได้ทำการสร้างรูปปั้นนางเงือกไว้เป็นอนุสรณ์หรือเป็นแลนด์มาร์คของประจำจังหวัด ซึ่งสถานที่นี้มักจะมีนักท่องเที่ยวมาสักการะบูชา หรือมาถ่ายรูปกับนางเงือกตลอดทั้งวัน โดยประวัติความเป็นมานี้นะครับ ได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่ชายหาดริมฝั่งทะเล ซึ่งได้มีชาวประมงคนหนึ่ง พบเห็นผู้หญิงผมยาว รูปร่างครึ่งบนเป็นมนุษย์ที่สวยงาม ส่วนท่อนล่างมีครีบที่หาง คล้ายกับปลากำลังนั่งหวีผมอยู่ที่โขดหินก้อนหนึ่ง และด้วยความสงสัยจึงทำให้ชาวประมงคนนั้น พยายามที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่อยากจะเห็นให้ชัดว่าสิ่งตรงหน้าที่เขากำลังจะเห็นนั้นมันคืออะไร แต่ด้วยความสงสัยและกับระยะทางที่ชาวประมงคนนั้นเริ่มเดินเข้าไปใกล้ จึงทำให้มนุษย์ครึ่งปลาตนนั้นมีอาการตกใจ เลยทิ้งหวีผมทองคำนั้นไว้ แล้วก็กระโดดลงน้ำหนีไป และก็ไม่เคยโผล่ขึ้นมาให้เห็นกันอีกเลย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ถือว่าเป็นความเชื่อของชาวจังหวัดสงขลามาอย่างช้านาน และก็ได้ทำการสร้างรูปปั้นนางเงือกเพื่อเป็นอนุสรณ์ของชาวจังหวัดสงขลาเอาไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และณปัจจุบันนี้รูปนางเงือกก็ยังมีให้เห็นอยู่จนถึงณปัจจุบัน แต่นี่ก็คือส่วนหนึ่งในเรื่องราวของนางเงือกที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆ แต่ถ้าหากเราลองมองในความเชื่อของต่างชาติสำหรับคำว่านางเงือกหรือมนุษย์ครึ่งปลาตนนี้ ต่างก็มีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเขมร ลาว ญี่ปุ่น และฝั่งทางยุโรป ต่างก็มีเรื่องเล่าและมีความเชื่อกันว่า เงือกหรือนางเงือกเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์ มีส่วนท่อนบนเป็นคน ส่วนท่อนล่างเป็นปลา และนางเงือกคือเทพธิดาแห่งท้องทะเล โดยนางเงือกมักจะปรากฏตัวขึ้นเหนือผิวน้ำ มือหนึ่งถือหวีสากผมทองคำ ส่วนอีกมือหนึ่งถือกระจก ซึ่งมีลักษณะคล้ายไซเรน หรือปีศาจท้องทะเล ที่มีเสียงไพเราะล่อลวงคนไปสู่ความตาย โดยจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องราวของนางเงือกนั้น ต่างก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ บ้างก็ได้กล่าวว่าเทพโอเนสคือเทพเจ้าแห่งท้องน้ำและเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างและสติปัญญา ได้มีบุตรสาวและบุตรชายที่มีรูปร่างคล้ายปลาและให้ลูกทั้งสองได้ดูแลท้องน้ำในมหาสมุทรและปกครองทะเลต่อไป หรือบ้างก็ว่าเงือกเป็นเผ่าพันธุ์ของอมนุษย์ที่สามารถสะเทินน้ำสะเทินบกและเชื่อกันว่าเงือกพวกนี้อาจมีถิ่นกำเนิดบนฝั่งปริตานีและว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษไปยังคอวอร์ดจึงทำให้ผู้คนที่นั่นขนานนามว่า mermaid และ merman อันเป็นคำผสมของแองโกและฝรั่งเศสและเงือกพวกนี้ก็ได้ทำการแพร่พันธุ์ไปจนถึงรอบๆสกอตแลนด์ตอนเหนือสู่สแกนดิเนเวียซึ่งชาวไอร์แลนด์เล่าว่านางเงือกคือผู้หญิงนอกศาสนาที่ถูกเนรเทศออกไปจากแผ่นดินหรือบางท้องถิ่นก็มีความเชื่อกันว่าชาวเงือกคือลูกๆของฟาโรห์ที่จมน้ำในทะเลแดงและในประเทศญี่ปุ่นต่างก็มีความเชื่อเกี่ยวกับนางเงือกมากมายเช่นกันโดยชาวญี่ปุ่นมักจะเชื่อว่าเงือกเป็นโยไกหรือปีศาจจำพวกพายน้ำอย่างหนึ่งตามความเชื่อของศาสนาชินโตหรือศาสนาพื้นเมืองของชาวญี่ปุ่นซึ่งเงือกในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิเงียวโดยลักษณะของเงือกพวกนี้จะมีเสียงอันไพเราะล่อลวงเหยื่อให้หลงเสน่ห์จนกระโดดน้ำลงมาจากนั้นจะทำการดึงเหยื่อให้จมลงก้นทะเลจนเหยื่อค่อยๆตายไปอย่างช้าๆและจะกัดกินเหยื่อจนหมดสิ้นซึ่งเรื่องเหล่านี้ต่างก็เป็นความเชื่อและก็เป็นตำนานของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกันซึ่งถ้าหากเราลองมาพูดถึงในหลักความเป็นจริงแล้วท้องทะเลของโลกมันช่างกว้างใหญ่และยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายในท้องทะเลที่มนุษย์อย่างเรายังไม่สามารถทำการสำรวจได้เพราะเนื่องจากเทคโนโลยีสมัยนี้เรายังสามารถสำรวจในท้องมหาสมุทรของโลกได้เพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าในท้องมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่เรายังไม่สามารถไปสำรวจได้มันจะมีสิ่งมีชีวิตพวกนี้จริงๆหรือเปล่าซึ่งข้อสันนิษฐานนี้ต่างก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้จะมีคลิปต่างๆหรือรูปภาพที่ได้ทำการระบุเอาไว้ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหรือนางเงือกซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานว่าสิ่งเหล่านี้คือของจริงหรือเคยมีมนุษย์พบเห็นมนุษย์เงือกจริงๆหรือไม่แต่ถ้าหากเราลองย้อนไปถึงสมุดบันทึกเรื่องราวสมัยก่อนที่เขาได้ทำการระบุเอาไว้ว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ชาวอิตาลีชายผู้นี้คือผู้ค้นพบทวีปอเมริกาจากบันทึกการเดินทางเล่มหนาที่เขาได้เขียนเป็นไดอารี่ไว้เขาได้ทำการระบุเอาไว้ว่าเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม ขณะที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสกำลังแล่นเรือเดินทางรอนแรมอยู่กลางทะเลแคริบเบียนอันกว้างใหญ่ เขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีรูปร่างกึ่งปลากึ่งมนุษย์ หรือที่เราเรียกกันว่านางเงือก มีอยู่สามตัวที่กำลังแหวกว่ายอยู่รอบๆเรือของเขา โดยนางเงือกที่เขาเห็นนั้นช่างแตกต่างกับในตำนานอย่างลิบลับ ซึ่งตามบันทึกที่เขาได้ทำการระบุเอาไว้ว่าเงือกทั้งสามตนนี้มีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว และชวนสยดสยองเป็นอย่างมาก ครึ่งบนก็แลดูเหมือนผู้ชายมากกว่าที่จะเป็นผู้หญิง และไม่เห็นเหมือนกับที่จินตนาการเอาไว้เลย และด้วยบันทึกนี้จึงทำให้ความคิดที่ว่านางเงือกจะต้องเป็นสาวสวยแสนใจดีที่คอยร้องเพลงกล่อมลูกเรือให้คลายเหงาระหว่างเดินทาง กลายมาเป็นนางเงือกที่น่ากลัว พร้อมกับมีนิสัยดุร้าย คอยจ้องที่จะกินเนื้อมนุษย์เพียงอย่างเดียว และต่อมาก็มีผู้เชี่ยวชาญต่างหาคำตอบให้กับเรื่องนี้กันยกใหญ่ บ้างก็ว่าสิ่งที่โคลัมบัสเห็นนั้นอาจจะเป็นพยูนหางกลมก็เป็นได้ แต่ถ้าหากเราลองมาพูดในอีกแง่มุมของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสแล้วเนี่ย เขาคือนักเดินเรือมากประสบการณ์ที่มีตรรกะความคิดตามหลักเหตุและผล ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าสิ่งที่เขาได้ทำการจดบันทึกไว้ทั้งหมด อาจจะเป็นนางเงือกตัวจริงที่เขาได้เห็นด้วยกับตาตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับนางเงือกที่เรามักจะสงสัยกันมาตลอดว่าที่จริงแล้วมนุษย์ครึ่งปลาตนนี้มีอยู่จริงๆบนโลกของเราหรือไม่ หรือเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่าที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้น แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้า บ๊ายบายครับผมจุกกู